สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับข้าวกล้อง NHER STYLE อีกแล้วนะคะ วันนี้ special มากนะคะ คือมีจดหมายนะคะ จากเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะส่งมาที่โรงงานของเรา คือข้าวกล้องรู้สึกว่าข้าวกล้องอ่านครั้งแรกแล้วข้าวกล้องรู้สึกประทับใจข้าวกล้องก็เลยอยากมาแบบแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ คุณลุงนะคะเขาเขียนมาว่าสวัสดีค่ะบริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทยจำกัด ที่ผมเขียนจดหมายมาวันนี้ เพราะต้องการอยากจะได้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชชนิดน้ำเดอะฮักนะคะ หรือว่าราชากระต่ายของเรานะคะ เพราะใช้ไปแล้วเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ฉีดเพียงครั้งเดียวพืชเขียวใบมันเลยครับ เคยใช้ยี่ห้ออื่นมา เจ็ด วันครั้ง ไม่ได้ผลไม่เหมือนเดอะฮักราชากระต่าย ถ้าคุณได้รับจดหมายของผมแล้วช่วยโทรกลับเบอร์นี้ด้วยนะคะ ผมจะสั่งซื้อหรือจะตอบกลับจดหมายก็ได้ ผมชื่อนายเพลินเมืองแกอยู่อำเภออู่ทองนะคะ สุพรรณบุรี อย่าลืมโทรมาเบอร์นี้ด้วยนะคะนี่ค่ะทุกคนคุณลุงเขาเขียนมา คือเขาก็รู้สึกแบบว่ามันก็มีเบอร์โทรมันก็มีแบบช่องทางติดต่ออื่นแต่อาจจะแบบคุณลุงอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อช่องทางไหนเขาเลยเขียนจดหมายมา อันนี้คือเป็นอะไรที่มันทัดใจเขากล้องมากวันนี้ก็เลยอยากจะเอาปุ๋ยของราชากระต่ายอะค่ะ ไปให้คุณลุงเขาใช้ฟรีวันนี้เขาก็จะไปถึงบ้านของคุณลุงเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเจอคุณลุงกันเลยค่ะ ทุกคนคะและนี่คือปุ๋ยที่เขากล้องจะเอาไปให้คุณลุงค่ะ จะมีปุ๋ยเม็ดที่เป็นแร่ภูเขาไฟ เป็นอะมิโนฮิวมิกนะคะ แล้วก็จะมีแบบปุ๋ยน้ำด้วยค่ะทุกคนอันนี้เลย ไปกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านคุณลุงแล้วนะคะ อีกประมาณ สองถึงสาม กิโลก็จะถึงบ้านคุณลุงกันแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคุณลุงเขาจะแบบตื่นเต้นไหมได้ใช้ปุ๋ยราชากระต่าย คนให้ยังตื่นเต้นเลยอ่ะ คนเราจะไม่ตื่นเต้นได้ไง อ่าถึงบ้านคุณลุงแล้ว คุณลุงสวัสดีค่ะ
ทีนี้
อันนี้คุณลุงชื่ออะไร
ลุงบุญธรรมอะ
หนูอยากจะถามก่อนว่าทำไมถึงเขียนจดหมายไปอะคะคุณลุง
อันนี้มันไม่มีเบอร์โทรศัพท์พี่
อ๋อ อันนี้คือคุณลุงได้ใช้ตอนที่เขามาจัดประชุมใช่ไหมคะ
เออ เออ
อันนี้คุณลุงเอาไปฉีดอะไร
เนี่ยมะนาวเนี่ยมะนาวพวกเนี้ย
แล้วมันเป็นยังไง
ก็ได้ผลดีว่ะ
มันได้ผลดีคือมันเป็นยังไง มันดียังไง
ใบมันพิษตั้งเกตแล้วขนาดดินไม่ดีนะเออใบพิษตั้งเกตแล้วก็ดูลูกดกด้วยลูกดกลูกใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ คือฉีดแต่มะนาวอย่างเดียว แล้วคุณลุงทำเกษตรกรรมอะไรบ้างคะ
มะนาว มีอ้อยก็มีทำยาอ้อยอยู่แต่พอฝนตกก็ต้องไปใต้ปุ๋ยใต้ยาอย่างเงี้ย
อ๋อคือหนูอ่านจดหมายของคุณลุงแล้วหนูรู้สึกแบบว่า อุ้ยโอเค คุณลุงแบบเขียนมาแล้วมันทัดใจประทับใจ
เออ เออ
หนูก็เลยอะค่ะ คุณลุง หนูก็เลยมีปุ๋ยมาให้คุณลุงใช้ฟรีค่ะ
โอ้
เอามาให้ใช้ฟรีเลย คุณลุงเอาไปใส่เลยนาข้าวอ้อยมันสำปะหลังยางพารา
อ้อยมันเออนี่ก็เห็นมันโอ้นี่ตายได้เยอะนี่ว่าว่าซีดได้เยอะนะซีดได้
ใช่ อันนี้คือหนูเอามาให้เยอะมากคุณลุงนี่เลย
อ๋อนั่นแหละยัง
นี่เลยค่ะ คุณลุงหนูเอามาให้คุณลุงทั้งหมดเลย ให้คุณลุงใช้ฟรีเลย
โอ้ เยอะแยะมากมายเลย
ใช้หมดปะเนี่ยปุ๋ยน้ำตัวเนี้ยคุณลุงว่าใช้ดีใช่ไหมหนูเอามาให้คุณลุงเลยกี่ขวดนะสามสิบหกขวดหนูเอามาให้คุณลุงเลยแล้วก็เป็นสินค้าตัวใหม่ด้วยตัวนี้เป็นแบบฮอร์โมนที่เป็นอะมิโนฮิวมิกอ่าอันนี้ค่ะเอามาให้คุณลุงด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยที่ไว้ใส่สำหรับรองพื้นอ้อยอันนี้ก็ใส่ได้ด้วยอันนี้ก็เป็นแบบสำหรับนาคงนาข้าวอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเดี๋ยวให้พวกเขายกลงให้ลุงเลยลุงอยากจะเอาไว้ตรงไหน
เอาไว้ตอนตั้งไว้นี้
งั้นได้ให้เขายกเลย เป็นแร่ภูเขาไฟสิบกระสอบเป็นอะมิโนฮิวมิกอีกสิบกระสอบเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองที่เป็นราชากระต่ายสามสิบหกขวดแล้วก็เป็นอะมิโนฮิวมิกตัวนี้ใช้ได้หมดอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังยางพารา
ได้ทั้งหมดอ๋อ
อะไรใช้ได้หมดเออคุณลุงปลูกอะไรเอาไปใช้ได้เลยหรือจะเอาไปรองพื้นอ้อยไร่ละหนึ่งกระสอบก็เอาไปรองได้
อ๋อลองพื้น ได้อ๋อ
ตัวนี้คุณลุงเอาไปฉีดเลยทุกเจ็ดถึงสิบห้าวันฉีดได้สำหรับอ้อยสำหรับมันตัวนี้จะแตกใบดีใบจะเขียวดี
อ๋อ โอเคโอเค
แต่ถ้าเป็นนาข้าวเนี่ยก็คือถ้าตั้งท้องแล้วไม่ต้องฉีดถ้าตั้งท้องแล้วให้ฉีดตัวนี้ตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของความเขียวแล้วก็
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ อ๋อ
ช่วยในเรื่องทำให้ต้นไม่โทรมอ้อยเอ้ยอะไรเงี้ยใส่ใส่น้ำหยดฉีดได้เลยอันนี้ก็เอาไปให้คุณลุงอีกสองลังค่ะเอาไปใช้เลยให้คุณลุงใช้ฟรีเลย
อ๋อ ไป ครับครับครับโอ้ขอบคุณเยอะ ใช้มาไล่ยังอันนี้มันมันไม่ค่อยดีเหมือนตัวนี้ก็ล่ะไอ้ตัวนี้มันถูกต้องเลยใช้ได้เลย ว่าโอเคเลยนะขนาดดินไม่ดีนะไม่น่าเชื่อ
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการมามอบปุ๋ยให้กับคุณลุงจดหมายแค่ซองเดียวประทับใจเขาก็มากเอาปุ๋ยมาให้เลยเนี่ยค่ะจากแบรนด์ราชากระต่ายคือมันใช้ดีจริงๆเธอการันตีจากเกษตรกรเข้าใจไหมคะสำหรับใครนะคะอยากใช้นะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะปุ๋ยราชากระต่ายปุ๋ยดีที่เกษตรกรเลือกใช้ search ใน Google ยังไงก็เจอค่ะ
เขาขอขอบคุณ บริษัทเนี่ยนะคุณลุงต้องขอขอบคุณ ปุ้ยราชา ตากระต่าย
อ่า
ยัง ยังสุด
เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง
ที่สุดเลยนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเกินว่าจริงอย่างสูงสุดเลยนะ
อะไรนะ
ขอบคุณยัง
คุณยังสูงสุดเลยคุณ
ยังสูงสุด
ขอบคุณยังสูงสุดเลย